ถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะ ถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่าสตอแต่ว่าวงเล็บนิดนึงคืออยู่บนภูเขานะคะทุกคนที่บ้านเรียกมาทำความรู้จักกับนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน คุณหน้าคุณไทยรู้จักบ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะ
รับประกันความแซ่บ
ยาวมากค่ะทุกคนค่ะทุกคนว่าอะไรเอ่ยนะคะนี่ค่ะ นี่ก็จะฉุนกว่ากันนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ กลิ่นจะฉุนกว่า <laughs> ยังไม่มีใครรู้จักนะคะ นี่คือจะเป็นนะคะที่บ้านเรียกสตอนะคะ นี่จะเป็นสตอนะคะ ก็จะเกิดอยู่บนภูเขานะคะ อยู่บนภูเขาแล้วต้นเขาจะใหญ่มากค่ะ ต้นนี่แบบสูงแบบต้องตอกทอยขึ้นจะฉุนกว่ากันนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ กลิ่นจะฉุนกว่าไปเพื่อที่จะเอาสิ่งนี้มาได้เลยทุกคนเขาอยู่สูงมากค่ะ ทุกคนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็น้อยคนที่จะไปเอามาได้นะคะ ทุกคนเนี่ย รสชาติหรือคะรสชาติหรือคะเห็นกันนะคะ นี่คือสตอพูนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับสตอพูนะคะ มีใครเคยทานบ้างเอ่ยมีใครเคยได้ยาวมากค่ะทุกคนค่ะทุกคนว่าอะไรเอ่ยนะคะนี่ค่ะ มีค่ะขอบคุณจ้านี่เราก็มีเหมือนกันนะคะ มีนะคะมีเหมือนกับที่อื่นนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าที่บ้านสตอแต่ว่าวงเล็บนิดนึงคืออยู่บนภูเขานะคะทุกคนที่บ้านเรียกกระถินไหมคะ <laughs> กระถินแต่ว่าเม็ดใหญ่กว่ากัน แล้วกลิ่นก็มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้นะคะโอ้ยเฉลยเลยแล้วกัน ยังไม่มีใครรู้จักเลย1 2 3 1 2 3มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้นะคะโอ้ยเฉลยเลยแล้วกัน ยังไม่มีใครรู้จักเลย1 2 3 1 2 3ถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะ ถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่า <laughs> ยังไม่มีใครรู้จักนะคะ นี่คือจะเป็นนะคะ ที่บ้านเรียกสตอนะคะ นี่จะเป็นสตอนะคะ ไม่เหมือนสตอใต้นะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ นำมาฝากทุกๆท่านนะคะนำมาฝากนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะใครรู้จักบ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะ สตอแต่ว่าวงเล็บนิดนึงคืออยู่บนภูเขานะคะ ทุกคน ที่บ้านเรียกที่เราก็มีเหมือนกันนะคะ มีนะคะ มีเหมือนกับ ที่อื่นนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าที่บ้านถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะ ถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้อากาศก็ ออกจากค่ำๆนะคะ อากาศแจ่มใสมากๆนะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะคะ <laughs> ยังไม่มีใครรู้จักนะคะ นี่คือจะเป็นนะคะ ที่บ้านเรียกสตอนะคะ นี่จะเป็นสตอนะคะ สตอแต่ว่าวงเล็บนิดนึงคืออยู่บนภูเขานะคะ ทุกคน ที่บ้านเรียกขึ้นไปเพื่อที่จะ เอาสิ่งนี้มาได้เลยทุกคนเขาอยู่สูงมากค่ะ ทุกคนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ ภาค ตะวันออก <laughs> นะคะ ทุกคนนี่ไม่เหมือนสตอใต้นะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ นำมาฝากทุกๆท่านนะคะนำมาฝากนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะเรียก ที่บ้านเรียกนะคะหมากลำหมากลำหมากลำทานบ้างคะนี่แหละค่ะ เรามี สิ่งมาแนะนำนะคะ สิ่งมาแนะนำให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าที่นี่ไม่เหมือนสตอใต้นะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ นำมาฝากทุกๆท่านนะคะนำมาฝากนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน คุณหน้าคุณถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะ ถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่า มาทำความรู้จักกับนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน คุณหน้าคุณตากันบ้างไหมคะ ฝักยาวมากทุกคนยาวมากแบบยาวแบบยาวอย่างนี้เลยค่ะทุกคนโอ้ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะขอบคุณมากมายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนิดหน่อยค่ะจะฉุนกว่ากันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ กลิ่นจะฉุนกว่า ขอบคุณจ้า ทานบ้างคะนี่แหละค่ะ เรามี สิ่งมาแนะนำนะคะสิ่งมาแนะนำให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าที่นี่นี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะก็จะเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากเขาจะเรียก สิ่งนี้ว่าสตอนะคะเป็นสตอภู ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะขอบคุณมากมายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนิดหน่อยค่ะภาค ตะวันออก <laughs> นะคะทุกคนนี่สตอภูสตอภูนะคะนี่สตอภูค่ะภูเขานะคะ เป็นสตอแถวภาค น้อยคนที่จะไปเอามาได้นะคะทุกคนเนี่ย รสชาติหรือคะรสชาติหรือคะ เห็น ยาวมากค่ะทุกคนนี่ ค่ะทุกคนว่าอะไรเอ่ยนะคะนี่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 ค่ะ นี่ <laughs> ยังไม่มีใครรู้จักนะคะนี่คือจะเป็นนะคะ ที่บ้านเรียกสตอนะคะนี่จะเป็นสตอนะคะขึ้นไปเพื่อที่จะ เอาสิ่งนี้มาได้เลยทุกคนเขาอยู่สูงมากค่ะทุกคนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ ฝากกันบ้างไหมคะ ฝักยาวมากทุกคนยาวมากแบบยาวแบบยาวอย่างนี้เลยค่ะทุกคนโอ้ ถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่า <laughs> ยังไม่มีใครรู้จักนะคะนี่คือจะเป็นนะคะ ที่บ้านเรียกสตอนะคะนี่จะเป็นสตอนะคะ ถ้าใครเห็นปุ๊บก็จะถามว่านี่อะไรนะคะถ้าใครยังแบบไม่เคยเห็นเนาะค่ะก็จะบอกว่าสตอภูอะไรประมาณนี้เขาจะเข้าใจว่า ภาค ตะวันออก <laughs> นะคะทุกคนนี่นี่สตอภูสตอภูนะคะนี่สตอภูค่ะภูเขานะคะ เป็นสตอแถวภาค สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้อากาศก็ ออกจากค่ำๆนะคะอากาศแจ่มใสมากๆนะคะวันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะคะไม่เหมือนสตอใต้นะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ นำมาฝากทุกๆท่านนะคะนำมาฝากนะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะยาวมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนว่าอะไรเอ่ยนะคะนี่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 ค่ะ มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้นะคะโอ้ยเฉลยเลยแล้วกันยังไม่มีใครรู้จักเลย1 2 3 1 2 3ไปเพื่อที่จะ เอาสิ่งนี้มาได้เลยทุกคนเขาอยู่สูงมากค่ะทุกคนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ ฝากกันบ้างไหมคะ ฝักยาวมากทุกคนยาวมากแบบยาวแบบยาวอย่างนี้เลยค่ะทุกคนโอ้ ไปเพื่อที่จะ เอาสิ่งนี้มาได้เลยทุกคนเขาอยู่สูงมากค่ะทุกคนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ สะตอแต่ว่าวงเล็บนิดนึงคืออยู่บนภูเขานะคะทุกคน ที่บ้านเรียก กระถินไหมคะ <laughs> กระถินแต่ว่าเม็ด ใหญ่กว่ากันแล้วกลิ่นก็มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้นะคะโอ้ยเฉลยเลยแล้วกันยังไม่มีใครรู้จักเลย1 2 3 1 2 3ค่ะที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะขอบคุณมากมายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ